นี่ไม่ใช่รีสอร์ทที่อยู่ริมน้ำแต่คือโครงการบ้านเดี่ยวสุดหรูที่อยู่ริมน้ำและติดน้ำและอยู่กลางเมือง ที่เป็น Penthouse on Ground แล้วก็เป็น Iconic Riverfront Villa กับโครงการ Noble Aqua Riverfront ราชบูรณะครับ ตามมาสเปค